แม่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  ผมมีข่าวดีจะมาบอก
อะไรน็อต แกโตแล้วนะลูก ทำไมต้องตะโกนเสียงดังขนาดนั้น ว่าแต่ข่าวดีอะไร ทำไมต้องดีใจขนาดนั้นลูกหึ
แม่ แม่ต้องดีใจกับผมแน่นอนครับ เมื่อ2-3 วันก่อนน่ะผู้จัดการฝ่ายเขาลาออกไปทำงานที่อื่น ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอกแต่ทีเนี้ย วันนี้เลยครับแม่ผอ.บริษัทผมอ่ะเขาเรียกผมไปพบแล้วเขาบอกผมว่าเขาเห็นผมมาทำงานหนักมากเลยแล้วก็มีผลงานดีมากเขาเลยเสนอชื่อผมอ่ะให้มาเป็นผู้จัดการฝ่ายแต่มีพนักงานเก่าคนนึงครับถูกเสนอชื่อเหมือนกันแต่ผอ.บอกกับผมว่า ยุคนี้มันเป็นยุคของคนรุ่นใหม่เขามองเห็นผมว่าผมมีอนาคตมากกว่า ผมเลยมั่นใจครับว่าตำแหน่งเนี้ยมันต้องเป็นของผมแน่นอนแบบนี้แม่จะไม่ให้ผมดีใจได้ยังไง
จริงเหรอน็อตหืมถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่เงินเดือนเขาให้เท่าไหร่ล่ะลูก
แม่ครับ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายเนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่นทั้งแผนกบวกกับเงินเดือนของผมรวมๆแล้วก็ 30,000 บาทครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมจะได้มีห้องทำงานส่วนตัวไม่ต้องออกไปหาค่าคอมเองครับแค่คุมทีมผมก็รอค่าคอมเฉยๆแล้วแม่
น็อตลูกแม่นี่มันเก่งจริงๆเลยเนี่ย แล้วแบบนี้ก็เท่ากับว่าเยตอง มันไม่คู่ควรกับแกแล้วสิน็อต ตอนเนี้ยแกกำลังประสบความสำเร็จเป็นถึงระดับผู้บริหาร ในขณะที่เยตองเป็นแค่แม่บ้านโทรมๆเพราะฉะนั้นแล้วก็น็อตแกต้องใช้โอกาสเนี้ยหาทางหย่ากับเยตองนะลูกนะ แล้วก็ไปหาเมียใหม่ที่มันคู่ควรกว่าแกน็อต ตอนนี้แกกำลังจะมีเงิน แล้วก็ควรใช้ชีวิตที่ดีกว่าไม่ใช่หรอ
แม่ครับ ผมว่าแบบนี้มันจะไม่ดีนะครับ ตองเขาอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วผมจะไปเลิกกับตองได้ยังไงล่ะครับ
เอาจริงๆนะน็อตที่ผ่านมาน่ะฉันไม่ได้ชอบอะไรยายตองเลยนะถ้าไม่ใช่เพราะว่าเห็นมันเก่งงานบ้านงานเรือนแม่ไม่ยอมรับมันหรอกเอาเป็นว่าแกไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่จัดการเองขอแค่ไม่ขัดแม่ก็พอไม่แน่นะน็อตแกอาจจะเจอผู้หญิงดีๆระดับผู้บริหารเลยก็ได้นะลูกเชื่อแม่เถอะ ตอนเนี้ยอนาคตแกกำลังจะไปไกล นี่ยายตอง ฉันมีเรื่องจะคุยกับแกหน่อยอ่ะ
แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าแม่ขาเจ็บอีกแล้วใช่ไหมคะ ให้ตองพาไปหาหมอไหมคะ
โอ๊ยไม่ต้องมาทำดีกับฉันหรอก ร่างกายฉันแข็งแรงดี นี่ยายตอง แกรู้เรื่องลูกชายฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วใช่ไหม ฉันว่าตอนนี้แกกับลูกชายฉันไม่คู่ควรกันแล้วนะ แกน่ะรีบขอหย่าตาน็อตเถอะ ฉันรับรองนะว่าฉันจะไม่ให้แกออกจากบ้านฉันตัวเปล่าหรอก
หย่าเหรอคะ ทำไมต้องหย่าด้วยอะคะ ตองกับพี่น็อตเราก็คบกันมาดีๆนะคะ แล้วอยู่ๆทำไมแม่ถึงจะมาบอกให้หย่าล่ะคะ แล้วอีกอย่างตอนเนี้ย พี่น็อตเขาก็แค่ถูกเสนอชื่อไม่ใช่เหรอคะเขายังไม่ได้รับตำแหน่งเลยด้วยซ้ำอะ แม่มั่นใจขนาดนั้นได้ยังไงคะถึงเขาจะได้เป็นผู้จัดการจริงๆ ทำไมเขาจะต้องหย่ากับตองด้วยอะคะ
นี่ตอง ในเมื่อแกรู้ตัวแล้ว แกจะมาทนฝืนอยู่บ้านฉันทำไม ไม่มีใครอยากให้แกอยู่หรอกตอง โดยเฉพาะลูกชายฉันอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากกลับมาบ้านมาช่องเพื่อเจอหน้าแกหรอกนะ ตอนนี้ลูกชายฉันกำลังจะไปได้ดี อนาคตสดใส แต่ติดตรงที่ว่าแกน่ะมันเป็นอุปสรรคของเขาไง
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ที่พี่น็อตเขาจะได้รับตำแหน่งเนี่ย จริงๆแล้วส่วนหนึ่งมันก็มาจากตองไม่ใช่เหรอคะที่ตองคอยดูแลจัดการทุกอย่างในบ้านให้เขา แล้วทำไมเขาถึงจะต้องมาทิ้งตองเพราะเรื่องแค่นี้อะคะ
นี่ตอง ฉันถามจริงแกเคยส่องกระจกดูตัวเองบ้างไหม ดูสารรูปแกสินะโสมก็โสมผมก็ไม่จัดแต่ง หน้าก็ไม่เคยแต่ง แล้วถ้าเกิดว่าตอนน็อตพาแกออกงานล่ะ เขาจะรู้สึกยังไงแกไม่อายคนเหรอฮะคนอื่นจะมองพวกแกยังไง ถ้าเกิดว่าแกออกไปตอนนี้นะตองแกก็คงจะพอเหลือศักดิ์ศรีอยู่บ้างอะนะแต่ถ้าเกิดว่าแกทนฝืนอยู่ที่นี่แล้วก็ ฉันก็มีวิธีมากมายจะบีบแกออกจากบ้านฉันอยู่ดี
นี่แสดงว่า แม่ก็คิดมาดีแล้วใช่ไหมคะว่าแม่จะให้ตองออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วพี่น็อตล่ะคะ พี่น็อตเขารู้เรื่องหรือเปล่าคะ เขาเห็นด้วยที่จะให้ตองออกไปจากที่นี่เหรอคะ
ถ้าฉันกล้าพูดขนาดเนี้ย คิดเหรอว่าลูกชายฉันจะกล้าขัดคำสั่งฉันอ่ะ
ได้ค่ะ ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ตองก็จะไม่อยู่ให้โดนไล่ไปมากกว่านี้หรอกนะคะ ตองแต่งงานกับพี่น็อตมา5 ปี ที่ผ่านมาตองทุ่มเททำทุกอย่างให้กับครอบครัวนี้แต่มันไม่เคยมีค่าเลยใช่ไหมคะ งั้นก็ได้ค่ะ ตองจะเก็บของไปจากที่นี่เอง แล้วแม่ก็บอกพี่น็อตว่าพรุ่งนี้ให้ไปหย่ากับตองด้วยแล้วกันนะคะ
นี่ตาน็อต ในที่สุดลูกชายแม่นะก็หย่ากับเมียโง่ๆคนนั้นได้สักทีเนาะ ตอนนี้มันซื่อมันโง่จริงๆแม่แค่กล่อมมันนิดหน่อยเท่านั้นอ่ะมันก็ตอบตกลงซะแล้ว
ครับแม่ งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเลยครับ
ก็ดีเหมือนกันถ้างั้นอ่ะแกไปซื้อของมาทำอาหารเพื่อฉลองกันนะลูกนะส่วนแม่น่ะก็จะไปบอกข่าวดีกับป้านิดไง
แม่จะให้ผมไปซื้อได้ยังไง ผักผมยังแยกไม่ออกเลยอันไหนต้นหอมอันไหนผักชี และอีกอย่างหนึ่งผมก็ทำอาหารไม่เป็นแม่ไปซื้อเองดีกว่าครับ
เอาจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้เข้าครัวทำอาหารมาหลายปีแล้วนะน็อต แล้วอีกอย่างน่ะแม่ต้องไปรับหลานที่โรงเรียนด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปรับลูกของผมเองครับแม่แม่ก็ไปซื้อเถอะครับ
ถ้างั้นแม่ว่าไปซื้อให้ป้านิดทำดีกว่านะ
แม่ไม่เอา แม่ก็รู้นี่ว่าผมไม่ชอบอาหารฝีมือป้านิด เฮ้ย ผมว่า เราไม่ซื้ออาหารกลับมากินไม่ง่ายกว่าเหรอครับ
อืมแบบนั้นก็ได้ลูก อ่ะพี่นิด
อ้าว นี่พวกแกสองคนไปไหนกันมา และเนี่ยตาน็อตแกไม่ไปทำงานหรือไงวันนี้ แล้วตองล่ะ ตองไปไหนฉันนั่งอยู่ตรงนี้ต้องหลายชั่วโมงแล้วฉันยังไม่เจอตองเลย
ป้าครับผมหย่ากับตองแล้วครับ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขึ้นเงินเดือนด้วยครับแบบนี้เราต้องฉลองกันนะครับป้าผมกับแม่ซื้อของกินมาฉลองเต็มเลย
อะไรนะน็อตแกหย่ากับตองแล้วเหรอนี่ยายฟ้าแกบังคับให้ตาน็อตหย่ากับตองใช่ไหม ตองเขายอมลาออกจากงานเพื่อมาดูแลตาน็อตดูแลลูกและก็ดูแลแกแกรังแกตองมาตลอดและตอนเนี้ยแกยังบังคับให้เขาหย่ากันอีกตองเหนื่อยที่สุดในบ้านต้องตื่นมาตี 5แกคิดว่าการทำงานบ้านน่ะมันง่ายอย่างนั้นเหรอ น็อตตอนแรกแกอยากแต่งงานกับตองไม่ใช่เหรอและสุดท้ายแกมาทิ้งเขาทั้งที่ตองเป็นคนที่แกได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็เงินเดือนขึ้น
ป้าครับการที่ผมเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเพราะผมทำงานหนักครับมันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับตองเลย ผมมาทำโอตลอดเลยนะครับเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนเนี่ยมันก็สมควรอยู่แล้วส่วนตองอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรมีแต่จะเป็นตัวถ่วงผม
ฉันไม่คิดเลยว่าแกเป็นหลานฉันจริงๆแกไม่มีความรับผิดชอบเลยและแกอย่าคิดนะแกแค่ได้รับการเสนอชื่อแต่แกยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเลยนะ
ป้าครับแค่ถูกเสนอชื่อเนี่ยผมก็มั่นใจแล้วครับยังไงผมก็ต้องได้เป็นผู้จัดการแน่นอน
มันก็แค่ผู้จัดการระดับเล็กๆมีอะไรให้น่าภูมิใจนักหนาและเนี่ยแกยายฟ้าฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าแกอย่าไปหาเรื่องตองให้ช่วยกันรักษาครอบครัวของตาน็อตไว้แต่นี่อะไรอ่ะแกไม่ช่วยแต่แกกลับยกให้เขาหย่ากันอีก แกคิดว่าตองเขานั่งเล่นทั้งวันอย่างนั้นเหรอดูสิ ตอนนี้ตองเขาไม่อยู่แล้วแกยังสั่งข้าวมากินเลยแล้วทีเนี้ยใครจะเป็นคนทำกับข้าวใครจะเป็นคนซักผ้าทำอาหารนั้นอย่างนี้แกก็เป็นคนทำไปเองเลยละกัน
โอ้ยพี่นิดนี่ตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ดีๆอยู่เนี่ยจะมาทำให้เสียอารมณ์ทำไมเนี่ยฮะ แล้วทำไมก่อนที่ตอนจะเข้ามาอยู่ในบ้านอ่ะฉันก็จัดการงานบ้านงานเรือนของฉันได้ดีทำไมคิดว่าฉันทำไม่ได้ได้ไง พี่นี่ไม่รู้อะไรจริงๆต่อไปนี้นะน็อตเขาจะมีเมียสวยๆรวยๆฐานะดีๆแล้วนะพี่นิดหลังจากเนี้ยเราอาจจะจ้างแม่บ้านสัก 3-4 คนยังได้เลยพี่
นี่ยายฟ้า สิ่งที่แกคิดอยู่เนี่ยมันฝันกลางวันชัดๆเลยถ้าแกยังทำตัวใจดำและหยิ่งผยองกันอยู่แบบเนี้ย <laughs> ฉันรู้จุดจบของพวกแกได้เลยว่าพวกแกจะเป็นยังไง ฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันจะกลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดและถ้ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นพวกแกก็จัดการกันไปเองละกัน
ไม่ได้นะพี่นิดพี่ไปไม่ได้นะถ้าเกิดพี่ไปใครจะเลี้ยงหลานไม่ได้นะพี่ฉันไม่นั่งเลี้ยงหลานหรอกนะ
ทำไมฉันจะกลับไม่ได้ในเมื่อแกเป็นคนไล่ตองออกไปคนที่เลี้ยงหลานก็คือแกนั่นแหละ
ไม่ได้นะพี่นิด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  โอ๊ย น็อต โอ๊ย โอ๊ย พาแม่ไปโรงพยาบาลหน่อยสิลูกแม่ปวดขามากเลยไม่รู้ขาแม่เป็นอะไร ตอนที่ยายตองมันอยู่น่ะมันพาแม่ไปตรวจสุขภาพประจำปีตลอดเลยนะลูก
แม่ครับแม่ไปเองไม่ได้เหรอครับ แม่ให้ผมลางานมาดูแลลูกผมเพิ่งจะเริ่มทำงานได้ไม่กี่วันแม่ก็จะให้ผมลาอีกแล้วเหรอครับ แม่ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงของการแข่งขันเลื่อนตำแหน่งถ้าแม่ให้ผมลางานตอนเนี้ยไม่ใช่แค่ผมจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับผมอาจจะโดนไล่ออกก็ได้
น็อตแล้วจะให้แม่ทำยังไงลูกแม่ต้องเลี้ยงหลานไหนต้องทำงานบ้านอีกนะแกจะให้แม่ทนอยู่แบบนี้นานไหม
แม่ครับ ตั้งแต่ที่ตองออกไปเนี่ยบ้านก็รกไปหมดแถมลูกก็ป่วยบ่อยแม่ให้ลูกผมกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยตอนที่ตองอยู่ลูกผมไม่เคยป่วยเลยแม่ตอนนี้งานผมล้นมือไปหมดแล้ว วันหนึ่งแม่โทรหาผมตั้ง 2-3 รอบพอผมกลับมาบ้านผมก็ต้องทำนู่นทำนี่ผมเหนื่อยแทบจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
นี่น็อตฉันแก่ขนาดนี้ต้องมานั่งเลี้ยงหลานนั่งทำงานบ้านอีกแล้วแกจะมาบ่นฉันทำไมเนี่ย
แม่เคยบอกผมว่าไก่แค่ทำงานบ้านมันก็แค่เป็นเรื่องสนุกและทำไมตอนนี้ถึงมาบ่นว่าเหนื่อยอะครับแม่และแม่ยังเคยอวดผมอยู่นะครับว่าตอนที่แม่สาวๆเนี่ยแม่ทำได้ทุกอย่างแล้วทำไมตอนนี้ถึงทำไม่ได้
พอน็อตไม่ต้องพูดแล้ว ฉันว่าแกน่ะรีบหาเมียใหม่เถอะปะ แล้วที่เพื่อนฉันแนะนำให้แกรู้จักผู้หญิงคนนั้นน่ะไปถึงไหนแล้วเนี่ย
แม่ครับผู้หญิงพวกนั้นน่ะพอรู้ว่าผมเคยแต่งงานมีลูกแล้วเขาก็ไม่เอาผมหรอกและอีกอย่างหนึ่งอ่ะข้อเรียกร้องเยอะจะตายค่าสินสอดก็แพงหูฉี่เขาไม่ยอมให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยหรอกนะครับและเขาก็ไม่เลี้ยงดูลูกผมด้วย
แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันดีอะ น็อตหรือว่า แกควรกลับไปง้อยายตองดีไหม แม่ทนไม่ไหวแล้วต้องมานั่งทำงานเลี้ยงหลานแบบเนี้ยจริงอยู่ฉันอาจจะไม่ชอบยายตองมันอะแต่สภาพแบบนี้แม่ทนไม่ไหวแล้วนะตอนที่ตองยังอยู่น่ะฉันไม่ต้องมานั่งทำงานบ้านแบบนี้แล้วกับข้าวกับปลาตองมันก็หาให้แม่ทุกอย่างและตอนที่แม่ไม่สบายอะตองมันยังพาแม่ไปโรงพยาบาลเลยนะ
แม่ครับตั้งแต่ที่ตองหย่ากับผมเนี่ยตองเขาลบทุกช่องทางการติดต่อผมไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่แม่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
น็อตเฮ้ยน็อตน็อตน็อต โอ้ย ตองอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้า พวกแกกลับมาอยู่บ้านนอกกันแล้วเหรอ พวกแกไม่คิดจะอยู่ในเมืองกรุงหาความสุขกันแล้วหรือไง
พี่นี่จะพูดทำไมนักหนานี่อารมณ์ยังไม่ดีอยู่นี่
ป้าครับ ผมขอโทษครับ ผมรู้แล้วครับว่าผมไม่ควรจะหย่ากับตองเลยอ่ะ พอตองไม่อยู่ที่บ้านนะบ้านมันก็ยุ่งเหยิงไปหมด ผมลางานบ่อยจนถูกไล่ออกจากงาน ผมหางานใหม่ไม่ได้เลยครับ ป้า ตอนเนี้ยผมเสียสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกไปแล้วด้วย ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับ
คนเราจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงผลที่ตามมาด้วย ดูสิ สภาพพวกแกตอนเนี้ยมันดูไม่ได้เลย คนเราคิดจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังซะก่อน ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป